ตาเอ๋ ตาเอ๋ยัง ตาเอ๋ อ่ะไหนไก่ไหนจิ้งจกไหนจิ้งจก จิ้งจกมีสี่ขา อ่ะ ตาเอ๋ ตาเอ๋ เออมีสี่ขา ไหนไก่ไม่กี่ขา ฮะ ไก่ไม่กี่ขา มีสี่ขาไก่นั่น ไก่ก็มีสี่ขาจิ้งจกก็มีสี่ขา เป็ดกาบตาเอเป็ดกาบมีกี่ขา ฮะ ตาเอเป็ดกาบมีกี่ขา มีสี่ขา เป็ดกาบก็มีสี่ขา เออ อ้าวหมาไข่มีกี่ขา หืม มีสี่ขาหมาไข่บ่หมาไข่มีสี่ขาบ่ โอ้หมาไข่ก็มีสี่ขาเลย ไหน ไหน ฮะหมาไข่มีกี่ขานะ หมาไข่มีกี่ขาเนี่ยหมาไข่ตัวเนี้ย มีกี่ขา มีกี่ขาหมาไข่ หมาไข่มีกี่ขา ตาเอ หมาไข่มีกี่ขาครับ ฮะ โอ้จิ้งจกเอ้ยโอ้ตัวใหญ่ หมาไข่มีกี่ขา มีกี่ขา หมาไข่ก็มีสี่ขา จิ้งจกก็มีสี่ขา เหรอ อืม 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 อ้าว ไหนตาเอ๋ตาเอ๋ตาเอ๋ครับ